เขาก็อ้างว่าโทรศัพท์ไม่มีดูมั่งอะไรมั่ง
อืม
เขาก็บอกอยากฟังจากปากเราก็ไม่รู้จะบอกตัวไหนเราก็บอกว่ามันเยอะ เราก็บอกกับเขาอย่างนั้นเราเก่งหวยไม่ได้เลย ให้แทงอย่างนี้มันก็เอากันไม่ถูกแล้วมันก็ยังมาว่าฉันเอ้ยคิดเลย
เออ
นอน พอไหว้พระเสร็จก็นอนฉันบอกคุณหลวงพ่อต่องวดเลยเด้อว่าลูกศิษย์ผิดกันเยอะแล้ว
อืม
ขอต่องวดเลยก็ขวัญเลยขวัญว่า มีคนตายนะ5 คนน่ะ
ครับ
นอนเลี้ยงก็เลย นอนเลี้ยงกันทีนี้ มันมีต้นไม้อ่ะต้นไม้ใหญ่มากเลย2 คนโอบยังไม่ถึงเลย
อืม
แล้วก็ มันมีผู้หญิงอะจูงเด็กน้อยมาคนหนึ่ง ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยไม่ตายนะก็เด็กน้อยน่ะ
ครับ
มันก็วนต้นไม้ที่สองต้นที่โอบกันไว้น่ะ สองต้นนึงน่ะ2 คนโอบยังไม่รอบเลย
ครับ
มันใหญ่มากเลยต้นเนี้ยไอ้คนตายมันก็นอนเลี้ยงอยู่งั้นเนี่ย
อืม
แล้ว ผู้หญิงก็จูงเด็กน้อยจูงเด็กน้อยวนต้นไม้อยู่งั้นนะวนไปวนมาฉันจึงว่า เอ๊ะมันจะเป็นไอ้น้อยมาบอกไงเนาะหรือจะเป็น เขาจะมาให้ต่องวดเลย
ครับ
ฉันบอกเขาไว้แก้มือเด้อเอาให้ถูกให้ได้เพราะบุญงวดที่4มันผิดเนาะ
ครับผม
ก็บอกเขาแล้วว่าจะเข้าไม่เข้าก็มาหลายงวดแล้วเนาะ นี่ ดีแล้วนะที่มันผิดแล้วฉันว่าอย่างนั้นเนี่ย
<chuckles>
ถ้าถูกมาก็โอ้ย ยังมาดีแล้วยังนั่งคุยกันก็เพิ่งได้ยิน ทีนี้ก็ พอวนต้นไม้เสร็จฉันไปแงะดูไอ้5 คนมันก็นอนเรียงกันอยู่งั้นเนี่ยผู้ชายที่ตายอ่ะ
ครับ
ผู้หญิงก็พาเด็กน้อยวนอยู่งั้นเนี่ยเขาก็ตะโกนเนี่ยมีผีคนหนึ่งอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนมาบอกว่าหวยออก415 415 415อยู่งั้นเนี่ย
อืม
ฉันก็มามองที่ต้นไม้เอ้า มันมีเลขอีกตัวหนึ่งฉันเห็นที่ต้นไม้59เขาก็ไม่บอกว่าหวยใหญ่หรือหวยเล็กฉันก็ไม่รู้แล้วมันจะเป็นหวยลาววันนี้หรือ ปู่จะมาบอกไงเลขที่บ้าน14ที่จะมาบอก514ยังไงก็ยังคุยกับตาเบี้ยวอยู่เนี่ย เบี้ยวก็ยังว่าก็ลองซื้อดูถ้าไม่เป็นหวยแล้ววันนี้ก็เป็นหวยใหญ่
ครับ
ก็ลองซื้อดูได้เนาะ
ครับผมเป็นแค่แนวทางแม่ไม่ต้องกลัว
แต่ตาเบี้ยวก็ว่า ก็มันฝันอย่างเงี้ยก็มาตะโกนบอกเลยเนาะ
อืม
แล้วก็เมื่อเช้าฉันว่าจะเล่าให้แกฟังก็ ไม่กล้าเล่าเดี๋ยวมันพอฝันต่องวดอย่างนี้มันดีหน่อยเดี๋ยวก็ฝันพอนานๆเดี๋ยวก็จะหาว่าเอาหวยเขาอีกไงเรา
ครับผมอย่างนี้แหละดีแล้วแม่
ทีนี้เอาต่อเราฝันต่องวดอย่างนี้เราก็บอกต่องวดอย่างนี้อย่างที่941ก็ได้อย่างเงี้ยต่องวดเนี้ยแล้วก็บอกก็ยิน3เที่ยว4เที่ยวอย่างนี้เนี่ย
ครับ
คือมันจะเป็นหวยใหญ่แล้วอ๋อ
เอาไปเล่นหวยลาวก่อนเนาะแม่เนาะนี่เนาะ
แต่ก็ ฉันก็ว่าบอกก็ถ้าเบี้ยวจะส่งได้ลองซื้อกันสักคนละ200
หวยลาวบ่
หวยลาวนี่เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเราก็
ครับ
ถ้าแกจะเอาลงนั่นแกก็ต้องบอกกับเขาว่า ไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่าหวยลาวหรือหวยใหญ่แต่ก็วนอยู่อย่างนั้นเนี่ย
ครับผม
ฉันก็ไปบอกกับปู่เลยว่าให้ออก514เด้อที่ศาลปู่เนี่ย
อืมออกที่ศาลนี่ก็เนาะ
พี่ก็เดินไปบอก เขาก็ตะโกนอยู่งั้นน่ะ415 415อยู่งั้นน่ะแล้วฉันคิดถึงไอ้น้อยที่มาบอกที่มันผิด ที่ว่าขึ้นเครื่องบินมาลง15น่ะแล้วมันจะย้อนมา
ครับ
ฉันก็นั่งคิดทำอะไรคิดไปเรื่อยเลยนะ <laughs> เลย
<laughs>
ก็ส่งชวนไปไล่จนไม่ไปอ่ะ
ก็ยังว่าเนาะอยู่ดีก็มาว่ากันเนาะ ไม่น่าว่ากัน
แล้วทีนี้มัน
เรา
คิด
อืม
ไอ้หวยมันก็มีผิดมั่งถูกมั่งเนาะ
ครับ
ใครจะให้แม่มันก็ได้มาโกงมาตั้ง3 งวดแล้วทีนี้เราไอ้เราไม่ได้ออกเลยตอนนั้นก็โทรก็ไม่ติดกันไง
อืม
ก็ไม่รู้กันทีนี้เราก็บอกทุกคนแล้วนะในบ้านนี่เขารู้เมื่อเช้าเขาก็มาหากัน เขาบอกเขายังมานั่งบ่นว่าของเล่นจะต้องบ่นกัน
อืม
มันไม่ใช่รักเล่นนะเนาะ
ครับ
ก็ยังว่า แต่ยังเขายังนั่งบ่นกันเลยบอกอะไรเล่นแล้วจะต้องว่ากันทำไมใครมันจะ รู้ไหมถ้ารู้ฉันเอารวยคนเดียวแล้ว
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ออกนะดูยังที่เขียนให้
ยังไม่ได้ดูเลย ออก
3 ตัวหน้า
โอ้สามตัวหน้า
จ้ะ3 ตัวหน้าใครเขียนนะวันนั้นน่ะ จะส่งที่ว่าสองหางหรืออะไร จะเบี้ยวเวงรีบไป
<chuckles>
ก็ฉันก็ไม่รู้ว่าจะส่งเขานั่นเนาะก็นานนานจังเลยแต่ที่มาตะโกนบอกนะไม่ย้ำหลายคำนะไม่ใช่คำเดียวต่อ
ครับ
แกก็ย้ำอยู่อย่างนั้นแล้วก็วนอยู่งั้นนะโยนวนอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่อะใหญ่มากเลย ทีนี้ฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นหวยใหญ่หรือหวยลาวเพราะเขาไม่บอกแต่นี้ฉันไปดูความฝัน
อืม
ที่ศาลปู่นะมัน514เลย
ครับ
514ที่ศาลนะเลย
โอ้คิดไอ้น้อยมันมาให้หวยไว้เลยซะมั้งหรือจะออกล่าง59งวดเนี้ยหรือจะเป็น โอ้ยบอกไม่ถูกเลยจะเอาตัวไหนดีเนาะ เอา ลองไปซื้อดูถ้า ไม่ออกหวยลาววันนี้ก็ออกหวยใหญ่ เดี๋ยวจะลองซื้อ14สักหน่อย14นั่นแหละ มันมาตะโกนบอกเนาะผีตะโกนบอกว่า415 415แล้วมันก็เดินแล้วผีก็ไม่เห็น แต่เสียงมันเป็นคนแก่ เสียงคนแก่ตะโกนบอก เรามาดูผี5 คนยังนอนเรียงกันอยู่ อีนั่นก็จูงมือเด็กน้อยวนอยู่นั่นแหละวน วนไปวนมาอยู่ เอาลองซื้อดูนะ
ไม้ต้นมีไหมช่าง
แค่นี้แหละลองซื้อดู
ไม่ช่าง
ฮะ
ซอยต้นมีไหม
ดี
ผิดถูกก็อย่ามาด่ากันเด้อตะเบี้ยวเด้อ
เออ รู้ ใครรู้สักคนหนึ่ง
ว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังนั่นเนี่ยเลยเปิดเลย เอาลองซื้อดูเด้อ ถ้าผิดก็อย่าว่ากัน โอ้ย
นะครับเดี๋ยวเราจะสรุปเลขคร่าวๆนะครับสำหรับเลขรัฐบาลลาวก่อนก็จะไปเล่นไทยนะเป็นเลขความฝัน เลขความฝันของแม่หมอแมวนะครับ ก็ เราก็บอกทุกคลิปนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้น อย่าไป ทุ่มมากนะเพราะว่างวดที่แล้วแม่แมวก็บอกว่ามันเป็นเลขสัญจรเนาะอย่าไปทุ่มมากมีบางคนโทรไปด่าแกถึงบ้านนะครับโอ้น่าสงสารเนาะ อุตส่าห์หาเลขหาอะไรให้นะงวดนี้แกก็บอกแล้วว่าให้เล่นน้อยลงนะซื้อน้อยลง นะไม่ได้จริงๆก็มันเป็นหวยสัญจรครับเล่นยากนิดนึงแต่งวดนี้มีความฝันของแม่หมอมาแล้วนะครับ ฝันต่องวดเลยนะครับก็ไปดูคลิปไม่จบนะครับก็น่าสงสารแกเนาะ อุตส่าห์หาเลขมาให้ก็ยังโดนด่าเนาะ พยายามเล่นน้อยๆงวดที่แล้วแกก็บอกแล้วงวดนี้นะ จะย้ำตอนไหนจะให้ทุ่มตัวไหนรอลุ้นอีกครั้งครับแต่นี่คือเป็นแนวทางรัฐบาลลาว ก่อนนะเป็นความเลขความฝันของแม่หมอแมวนะฝันว่า ตามในคลิปเลยนะครับฝันเห็นคนตายฝันเห็นผู้หญิงกับเด็กยังไงไปดูในคลิปตอนนี้จะมีแต่คลิปเสียงนะ เราได้แต่คลิปเสียงมาเอ้าไปดูกันในคลิปครับว่า เลขนี้ผมฝันเป็นยังไงมายังไงนะครับเด้ออ่ะก็ได้มา415แล้วก็514 59นะเป็นเลขความฝันนะครับตรงกับเลขที่บ้านของปู่มุจลินอีกแล้ว นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ คนหาเลขก็หาให้นะครับเด้ออย่าเที่ยวไปด่ากันนะครับนะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้นเองนะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าคงโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ